น้องเป๋ยเป้ยได้เป็นนักร้องแล้วจ้าทุกคน แม่ตาภูมิใจมากเลยอยากแจ้งข่าวดีให้ เอฟ ซี ได้ยินดีด้วย น้องเป๋ยเป้ยเดินทางมาเข้าห้องอัดเสียงเรียบร้อยแล้ว มีเพลงเป็นของตัวเองซิงเกิลแรกในชีวิต ชื่อวง Seven Days Girl พบกับสาวน้อย เจ็ด คน เจ็ด สไตล์ เจ็ด วัน เป็นศิลปินวงเกิร์ลกรุ๊ปที่อายุน้อยที่สุด รวมความน่ารักสดใสของเหล่านางฟ้าตัวน้อย โดย TJ Dance Studio และ ที เจ Black Magic เตรียมเปิดตัวเพลงใหม่บนเวทีคอนเสิร์ตเจเจตริน ทัทยัง มอส ปฏิภาณและทัศน์ณตะกั่วทุ่ง เตรียมตัวมาเขย่าเช็คเช็คเช็คความน่ารักสดใสด้วยกันเร็วๆนี้แน่นอนจ้า เป็นอีกหนึ่งก้าวตามฝันของน้องเป๋ยเป้ยสาวน้อยวัยเจ็ดขวบ มากความสามารถทั้งร้อง เต้น เล่นละคร และเดินแบบ น้องเป๋ยเป้ยใช้ความพยายามเรียนรู้ฝึกฝนทุ่มเทเต็มที่ ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เล็กพริกขี้หนูจริงๆ ฝากกดใจกดแชร์ และคอมเมนต์ส่งกำลังใจให้น้องเป๋ยเป้ยด้วยนะคะ